จังหวัดหนองคาย กกต.ประชุมชี้แจงคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองคาย จัดประชุมชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบวิธีการปฏิบัติและกระบวนการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลทั้ง 19 แห่งในจังหวัดหนองคาย ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 2564 นี้ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ห้องประชุมโรงแรมอัศวรรณ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ว่าที่ร้อยตรี ดร.สัมพันธ์ แสงคำเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุมชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ วิธีการปฏิบัติ และกระบวนการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาล และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลทั้ง 19 แห่งในจังหวัดหนองคาย ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 2564 นี้ ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี และมีมติเห็นชอบ แผนจัดการเลือกตั้งดังกล่าว และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลจำนวน 19 แห่งในจังหวัดหนองคาย ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีแล้ว เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 โดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 2564 และกำหนดวันรับสมัครรับเลือกตั้งในระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2564 ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองคาย จึงได้จัดให้มีการประชุมชี้แจงในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อให้กกต.ท้องถิ่นและผอ.กกต.ท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นผู้ที่ดำเนินการจัดการเลือกตั้ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ และกระบวนการเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้ง เพื่อทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งในเขตเทศบาล ให้เป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม และถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ผู้ที่เข้าร่วมประชุมชี้แจงในครั้งนี้ประกอบด้วย คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาล และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล จากเทศบาลทั้ง 19 แห่งในจังหวัดหนองคาย รวมทั้งสิ้น 76 คน ว่าที่ร้อยตรี ดร.สัมพันธ์แสงคำเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองคายกล่าวว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะเป็นการเลือกตั้งที่ จะต้องใช้บัตร2ใบ ใบหนึ่งเลือกนายกเพียงหมายเลขเดียว แต่เลือกสมาชิกเนี่ยต้องเลือกไม่เกิน6หมายเลขนะครับและในการเลือกตั้งเทศบาลเมืองก็จะแบ่งเป็น3เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ6คน ส่วนเทศบาล ตำบลจะมีเพียง 2 เขตเลือกตั้งคือเขตเลือกตั้งละ 6 คนนะครับในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระเบียบการเลือกตั้งการบัญชีสิทธิเลือกตั้งนะครับก็ยังเป็น 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเหมือนเดิม นะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งครั้งนี้วันที่ 28 มีนาคม 2564 ครับผม
ครับให้พูดถึงการอบรมครั้งนี้ของเจ้าหน้าที่เรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ
ในการอบรมครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลซึ่งจะประกอบด้วยประธาน 1 กรรมการ 2 และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนั่นคือผู้ปลัดโดยตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่าเราห่างหายจากการเลือกตั้งมา 7-8 ปีในการเลือกตั้งท้องถิ่นระเบียบกฎกติกาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเราก็จะมาซักซ้อมแนวทางวิธีการกระบวนการเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน